พามารู้จักเมนูปราบเซียนเลยนะครับ เมนูนี้ตับทอดกระเทียมนี่แหละครับ เป็นเมนูง่ายๆ แต่ใช้เทคนิคมากมายเลยแหละครับ มาดูกันเลยครับ วันนี้ใช้ตับหมูครึ่งกิโลนะครับ มาล้างน้ำให้สะอาดเลยนะครับ เชฟจะหั่นแบบพอดีคำมาก่อนนะครับ พอดีคำก็คือ ไม่หนามากและก็ไม่บางมากจนเกินไปนะครับ ใช้มีดคมจัดเลยนะครับ เวลาหั่นเนี่ยนะครับ เริ่มมาล้างน้ำให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ล้างถึง2น้ำเลยนะครับ แล้วก็ใส่แป้งมันลงไปครับ นี่เริ่มเทคนิคเลยนะครับ เชฟจะใช้แป้งมันในการล้างตับอีกทีหนึ่งนะครับ แป้งมันเนี่ยเขาจะไปจับ คราบเลือดต่างๆที่ตับออกหมดเลยนะครับ จนทำให้ตับของเราสีใสสะอาดเลย เดี๋ยวลองคอยดูนะครับ แช่น้ำแป้งมันทิ้งไว้สัก10นาทีครับ แล้วกลับมาดู คราบเลือดจะหลุดออกกับแป้งมันหมดเลยเห็นไหมครับ แป้งมันจะเป็นสีแดงๆเลย แล้วก็เทออกครับ ล้างน้ำอีกทีนึงครับ คราวนี้เห็นไหมครับ ตับของเรามีความใสขึ้นมาเลยแหละครับ อย่างที่บอกเลยครับ มาหมักตับด้วยซอสหอยนางรมครึ่งช้อนโต๊ะครับ ซอสปรุงรสก็อีกครึ่งช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาวอีกครึ่งช้อนโต๊ะครับ ผงปรุงรส1ช้อนชาครับ ตัดน้ำตาลทรายไปสักครึ่งช้อนชาครับ พริกไทยดำโขลกหยาบอีก1ช้อนโต๊ะครับ คลุกส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันให้หมดเลยนะครับ แล้วเชฟก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณ20นาทีครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มตั้งกระทะกันได้เลยครับ ใส่น้ำมันลงไปเยอะหน่อยนะครับ นำกระเทียมไทยที่โขลกแล้วลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดไฟ ผัดให้กรอบเลยครับ ให้เหลืองเลยครับ กระเทียมเขาเริ่มเหลืองได้ที่แล้วนะครับ เชฟก็จะ ตักขึ้นมาเลยนะครับ ไม่ต้องรอจนกว่าเขาได้ที่นะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเกรียมเอา ตักขึ้นมาแล้วความร้อนจะทำให้เขาสุกต่ออีกนิดนึงนะครับ บางคนจะพลาดตรงนี้เดี๋ยวจะขม แล้วก็เริ่มใส่ตับของเราลงไปได้เลยครับ ตับที่เราหมักไว้นะครับ ผัดไปเรื่อยๆเลยครับ จะบอกว่าเชฟจะไม่ผัดจนตับแบบสุกมากนะครับ ไม่งั้นก็จะกระด้างแล้วก็แข็งนะครับ จะผัดมาให้แบบ สุกกำลังดี ใช้คำว่ายังไงดี ใช้คำว่า พอเริ่มสุก ได้ที่ก็พอเลยดีกว่าครับ เท่านี้เลยนะครับ ตับของเราก็จะมีความเด้งแล้วก็ไม่กระด้างนะครับ เนื้อรสหวานทีเดียวแหละ ตักขึ้นมาเสิร์ฟใส่จานแล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวลงไปนะครับโอ้โห นี่แหละครับ ตับทอดกระเทียมที่เชฟบอก หยอกพริกไทยอีกเล็กน้อยนะครับ โอ้โหเด็ดเลยดูเหมือนจะเป็นเมนูที่ง่ายๆนะครับแต่ไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยนะครับ แฝงไว้ด้วยเทคนิคมากมายดูแล้วลองเอาไปทำชิมกันดูนะครับข้าวหมดหม้อแน่นอนครับเมนูนี้